รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
สวัสดีพ่อ
พ่อขา
จ๋า
พี่น้องด้วยสิคะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพ ที่มาเที่ยวงานวัดปีนี้ ผมขอร้องครับในนามของแสวงคอมโบ วงลำวงของผมเนี่ยไปเล่นที่ไหนก็ต้องตีกันทุกครั้ง เพราะว่าสาวรำวงของเรานี่สวยถูกใจ ขอร้องกลุ่มวัยรุ่นนะครับ ขนาดแค่สาวน้อยตกน้ำก็จะมีเรื่องมีราวกันอยู่แล้ว ขอร้องพวกวัยรุ่น ที่นำอาวุธเข้ามาในงาน เอาไปฝากไว้ที่ร้านจะ ดูมันที่แต่ละคน เอาไปฝากไว้ที่ร้านกาแฟก่อน พอมีเรื่องแล้วค่อยไปเอาไม่ฟังมุกเลย เอาละ ลำวงของแสวงคอมโบ จะเปิดทำการแสดงแล้ว ขอเชิญวัยรุ่น รอบแรกฟรี
ไป
ไป หยุด หยุด นี่เวทีลำวงนะเว้ยไม่ใช่ร้านให้อาหาร
ใจเย็นๆพ่อจ๋า
นะ
บอกพวกหนุ่มๆสิจ้าว่าไม่ต้องแตกแถวได้ทุกคน
เห็นไหมได้ยินใช่ไหมได้ยินใช่ไหม
ค่ะ
เอาอย่างนี้เพื่อเป็นระเบียบเรียบร้อยคิวแรกใคร
ผมครับ
เอาเชิญขึ้นมานี่ก่อนครับ
คนแรก
ขอญาตตั๋วด้วยครับตั๋วขอตั๋วด้วยฮะ
อ๋อต้องใช้ตั๋วด้วยนี่ครับมีพอดีเลย
ตกลงจะส่งดอกหรือว่าจะถ่ายเลยครับ
เอาไปต่อดอกดีกว่าครับ
ไอ้บ้า เป็นตั๋วจำนำตั๋วระบงด้วยเฮ้ย
เอาช่วงนี้กำลังช็อต
คุณจะเต้นไหมเนี่ย
เต้นครับ
เอามาดิ
ติดไว้ก่อน
ไม่ได้เดี๋ยวคุณต้องไปเอาพวงมาลัยมาหนึ่งพวง
นี่
20 20
โอ้โห กะเหมา5 รอบเลย
นี่พระคุณจะเต้นก็เต้นนะคะอย่ามาก่อกวนในวงลำวงถ้ามีปัญหาต่อยนะ
เฮ้ย โอ้ยไม่โหดจังอะ
เราผู้หญิงจ้ะ
ใจเย็นพ่อไปเตรียมซอหอแล้วเดี๋ยวพ่อจัดการเอง
อย่านะให้พ่อบอกมันด้วย
ใจเย็นใจเย็น เอาคุณคนแรกนะครับ
ดูแบบนี้ชอบครับ
เอาชอบก็จัดไปเลยรอบแรกเพลงมา
เอาแล้วก็บอกดูแบบนี้ชอบ เขาบอกเขาชอบอีแรม
เฮ้ย
นั่งสวยๆสินั่งสวยๆเชิญเลยจ้ะน้องฉันเอง
เมียพี่มีชู้
ไอ้นี่ไหมได้ไหม
อะได้นี่ก็ได้นี่ก็ ไผ่ก็ได้
ไปดู
ชาวบ้านรู้หรือเปล่า พอรู้ข่าวเศร้าใจ
อาจจะรอบหน้า
ผู้หญิงอย่างนี้ช่างไร
หมดรอบครับหนูเข้าไปนั่งที่ลูก
โห
เชิญลงฮะเชิญลงด้านล่าง
ไอ้ไผ่กลัวตีลังกาไง
นี่ นี่
ทำไมสั้นจังวะ
พี่แรมไม่ได้ไปสนใจมันหรอกอีพวกเนี้ย
เดี๋ยว
ฮะ
แรม
เอาเหรอ
ฉันชื่อเรียม
เออ
เรียมกับแรม
พี่เรียม
เรียม
ใครเดี๋ยวใครเป็นพี่
ฉัน
นี่ก็เป็นพี่หนูเป็นน้องค่ะ
เรื่องมึงเป็นพ่อ
หนูโตมาหน้าเหมือน
โอเค
พี่เรียม
ตอนนั้นไงแม่คลอดนี่ก่อนพอนี่ก็โตมาตอนหนึ่งก็ท้องแรมแล้วตอนนั้นแรมยังไม่ออกมาเลยแม่นึกว่าออกมาแล้วแม่ไปอยู่ไฟก่อนนี่ยังอยู่ในท้องอยู่เลย
จ้า
อ้าว เลยแก่เลย
ค่ะพี่ไม่ได้ไปสนใจหรอก
เออ ทำไมอ่ะ
อีพวกนี้จะได้แค่รอบฟรีเดี๋ยวถึงรอบพวงมาลัยก็หงอย
เออ
จะมานั่งเศร้าอีกรอบก็รอบพวงหลีด
หุบปากอย่าไปนินทาเขาอ้าวคิวต่อไป
ของฉันของฉันของฉัน
เอ้ยคุณไปแล้วครับคิวเขาคิวเขาใจเย็นใจเย็น
ของกูนี่ไผ่
คนเดียวก่อนคนเดียวก่อนคนเดียวก่อนเหมือนเดิมเลยไหมจังหวะเหมือนเดิม
โอ้ เหมือนเดิม
ดนตรีบ้า
เราแล้วล่ะเราแล้วล่ะ
เขามองเราอะเขามองเราเขามองเรา
มีวอร์มด้วยเหรอ
เมียพี่มีชู้
โค้งก่อน
โอ้โห
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ชาวบ้านรู้หรือเปล่า
หนูนั่งนั่งนั่ง
พอรู้ข่าวเศร้าใจ
ใส่เต็มที่
ผู้หญิงอย่างนี้ช่างไร
หมดรอบไม่ได้ไม่ได้หนูกลับที่จ้ะเอาละ
โอ้โห
อะไรอ่ะ
รอบเดียวเดียวผ่านพ้นไปต่อไป คู่
อ้าวคู่มา
อ้าวแล้ว
คู่เดี๋ยว
อ้าวเดี๋ยว มีปัญหาแอบเนี่ย
เฮ้ ย
แหม
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
ขอร้องอย่ามีเรื่องรีบเดียว
เฮ้ย
พ่อเจ้าวาดวัด อย่า
ไม่มีเรื่องซีซัวนี่รู้จักเขาเปล่า
พ่อ ใครอ่ะคนไหน
พ่อเจ้าวาด
นี่เขาเป็นหม่อมแล้วนะ
หม่อมอะไรอ่ะ
บอมนะ
หม่อมบาง
ปากเสีย รอเล่นรุ่นพ่อ
เขามาต่อแถวรอเต้นน่ะอยากรู้ว่าเขาเต้นไหวหรือเปล่า
อะไร
เต้นเต้น
เต้นดิ
ชาวบ้านรู้กันแซ่
เดี๋ยว นี่
นี่
ขนาดเต้นยัง
พ่อขาบอกเขาเถอะอย่าเต้นมากเดี๋ยวก็ขับรถตู้พาพวกส่งอีกหรอก
นี่การเต้นของเขายังห่วงพวงมาลัยอยู่เลยนะเขาเต้นอย่างเงี้ยดู
ทำไม แต่ว่ายังไม่ถึงรอบพี่นะครับผมต้องขอโทษพี่ด้วยเตรียมตัวดนตรีมามันๆครับ
เลือกหุ่นหน้าดู
คู่อะคะ
ครูครับ
คู่แล้วคู่แล้ว
ไป
เอาแล้วมาแล้ว
สองคนนี้เต้นกันแล้วไง โอ้ย
ยัง ยังไม่ได้ของ ยัง
เฮ้ย
เอาคืนเขาไปก่อนเขายังไม่ได้ของใจเย็น
ของสิคะรออยู่
เฮ้ยไป
ออกมาทำไมเขาไม่ได้ของ
รังสิตดอนเมืองสะพานเหลืองสะพานใหม่บางเขนเกียรติกายสะพานควายบางโคร่
อีโดพอหมดรอบก็เข้าที่สิ เสนอตัวจัง
เข้าที่เลย
ไป
อะไรไม่ใช่เข้าที่ตรงนี้
นี่
ไปโน่นข้างล่างลงไป
เคลียร์หน่อยได้ไหมคะ
ทำไมลูก
ไม่เข้าใจนางรำมีกี่คนนี่ตาแหกหรือไง ฮะ
อะไร
แหกตาดูบ้างก็มี1 2 3 4 4คนทำไมซ้องว่ะ
ไปคล้อง
ทำไมคล้องพวงมาลัยแต่อีสองตัวนี้ล่ะฮะ นี่ดูหน่อยนี่แต่งตัวกันตั้งแต่ตี 2ตี 3นะจ๊ะ
นี่ พระคุณขา
มีอะไรแล้วแรม
ขอบอกอะไรหน่อยนะคะ
ฟังเขาด้วย
อีฉันน่ะสองคนนะคะไม่ใช่เป็นนางรำนะคะไม่ใช่นางนพมาศจะได้มานั่งสวยอย่างเดียว
อ้าวไม่ได้ประกวด
โค้งกันมั่งค่ะนี่ไม่ใช่ป้ายห้ามจอดนะมาล่อล่อล่อแล้วไปโค้งสองตัวนั่นน่ะฮะทำไม
มาหลอกให้แล้วก็เลี้ยวกลับ ดูพอรอบสองมาหลอกให้อยากแล้วก็จากไป
ไอ้นี่หนูสองคนก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปว่าลูกค้าเขาเขามีตังค์เขาสามารถจะเต้นกับใครก็ได้
แต่สงสารน้อง
ใช่
น้องอุตส่าห์จ้างพี่จิ๊ก
เดี๋ยวสงสารน้องสงสารแม่
น้ำ
สงสารน้องน้องอุตส่าห์จ้างพี่จิ๊ก
เนี่ย
เนี่ยพอเต้นแล้วหน้ามืดมากๆหน้าเหมือนตะดมมากเลยคุณ
รักอะ
ก็บอกกัน
แหมแล้วมาสักไว้ตรงนี้เหมือนเหมือนเลย
หนูเป็นคนรักพ่อ
ดีมากลูก
ดี
นี่เต้นกับฉันบ้างสิ
เมื่อเช้าจ้างใครมาแต่งหน้าบอกเขาไป
อ๋อ พี่จิ๊กนวรัตน์
อ๋อ เฮ้ยพี่จิ๊กเดาอะไรเขาแต่งหน้าศพนะครับ
นั่นแหละเห็นเขาแต่งสวยนี่อยากให้เขาแต่ง
นี่เขามีสิทธิ์เขาจะเต้นกับใครก็ได้เขามีตังค์
เดี๋ยว
อะไร
ที่มาเรียกร้องเนี่ยถามจริงอ่ะเต้นเก่งจริงเหรอ
นี่ฉันบอกเลยนะสองตัวเนี่ยดีกว่าฉันตรงไหนฮะดีกว่าตรงไหน
อ้าว
เฮ้ยจริงด้วย
ไอ้ไผ่
ยังจะกล้าถามอีกเหรอนี่เธอเราไม่ได้เรื่องนี่เธอเนี่ยดูดีนะแต่เหมือนมีสัมภเวสีมาบดบังอะ
โอ้
อ้าว เป็นคนดีเว้ยไม่เคยได้ยินคำนี้ไง
ดียังไง
คนดีผีคุ้มอ่ะ
ปากดีต่อยไหม
ต่อย
ไม่ไหม
พี่ นี่พี่นะพี่สาว
ก็อย่าว่าดิเข้าข้างกันเซ่
นี่ หนูแรมหนูเรียมเขาถามว่าหนูสองคนมีอะไรดีกับสองคนโน้น
โอ้ยอย่างน้อยหนูก็เต้นเก่งครับสองคนน่ะ
โอ้โห
กล้าพูดไปได้ไงว่าเต้นเก่ง
เอางี้ไหม
พิสูจน์เลยไหม
เต้นแข่งไหม
เออเอางี้ เธอสองคนอะเต้นแบทแมนกับพวกเขาไหม
Battle
เดี๋ยวถ้าลูกค้าเขาบอกต้องการให้หนูสองทีมนี้แข่งกันถ้าใครชนะก็เป็นขวัญใจมาลัยไปเลยดีไหมปีนี้
ได้
ได้สิ
เต้นคู่กันเลยทีละคนถือว่าเป็นการประช่อนกันเลย
ปาประชัน
ประชัน
เดี๋ยวเอางี้
แล้วเต้นครั้งนี้นะ
อ่ะเดี๋ยว
ทำไม
อ่ะลงมาตะเงียมไก่โดมขึ้นไป
ประช่อนไม่ได้วะ
เผื่อจะมีมุกคู่เขาบ้าง
อะไรอ่ะเอาขึ้นมาไหม
ขึ้นมาไหม
นี่ ประกาศให้คนในงานทั้งหมดนี้รู้เลยนะคะ
เออ
ฉันขอท้าแกสองคน
เอาดิ
ถ้าแกชนะฉันสองคนได้แกจะให้ฉันทำอะไรฉันก็ยอม
อ้าว
แต่ถ้าแกสองคนแพ้แกก็ยอมมาเป็นเมียฉัน
เฮ้ย
เราเป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
ไอ้เราต้องท้าไงหนูงงไปหมดแล้ว
เนี่ย กำลังจะทักเลยไปท้าเขาอะสู้เขาอะจะยอมเขาไหมเพราะว่าเขาสเปคเรานะ
ใช่มาเลย
เอางั้นนะ
จะต่อให้แกเต้นก่อนด้วย
แข่งเต้นแข่งกันถูกต้องโอเคก่อนจะเต้นแข่งกันนะแหวง
เอานะเอานะเอานะ
ขอถอดมาลัยมงคลให้กับนักมวยทั้งคู่
บากาม บากาม หลังๆก็เป็นห่วงแทนเมียแล้วเพราะว่าเมียแลกไลน์กันไว้หมดแล้วนะเขาบอกหลังๆอะฝากดูแลด้วย
ใช่เขารู้กันหมดแล้ว ใช่
ให้อยู่ในเรื่องในราว
เหมือนกันผัวก็ให้ดูแลด้วย
ยังไง ดูสิมันทำหน้าเหมือนจะไม่สู้หนูสองคน
ไม่สู้อะไรเยาะเย้ยเอานะเอานะเอาช่วยตัดสินให้ด้วยเอาเลย
อะไรมา
เอามา
จัดการไป
สู้เขา
ทีละคน
ทีละคนทีละคน
สู้ๆพี่เบียร์แกงข้าวปุ้น
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ดนตรี
ดนตรี
ก็สุขมั่งเป็นครั้งคราว
เฮ้ย
ได้สบตาสาวที่กินข้าวหลายจาน
ไปเร็ว
หวานเอ่ยน้ำคำอ่อย
นี่เดี๋ยวอยู่ก่อนย้อน เพลงนี้มันตรงไหนอะ
อ้าวไฟโวยวายอะไร
นี่ พ่อขานี่เต้น battle กันนะคะหนูไม่จะมารำวงแห่หน้านาคนะคะเอาเพลงที่มันแบบที่มันที่แบบดังในยุคนี้
ทำไมลูก เอาดังในยุคนี้ที่ดังใน YouTube ไหม
เออนั่นแหละอะไรก็ได้
เขาเรียกยูทูบเบอร์
เออนั่นยูทูบเบอร์
ชื่อเพลงอาสมฤาษี
เฮ้ยพ่อไอเพลงนั้นเนี่ยนี่เพลงเขาดังนี่แต่มันโหเพลงมันแรงเกินหนูกลัวจะเต้นไม่ไหวอะดิ
ของใคร ใคร
สถานีมีหอย
ได้
เพลงเขากำลังดัง
ได้
ใครจะเต้นก่อนโชว์ไปก่อนเลย
ทางโน้นมา
ดนตรีมา
น้องม่วงน้องม่วง
หอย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเต็มที่
เฮ้ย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 
ทางนี้กัน
ลงเรือน้อยลอยวน
โอ้ยไอ้เพลงนี้
มาถึงฝั่งทนแล้วก็มาขายหอย มีทั้งหอยเล็กหอยน้อยมีทั้งหอยใหญ่และหอยย่อยมีทั้งหอยน้อยตัวนิดนิดเดียว ไอ้หอยตัวโตฉันเอาไว้โชว์กลางลำ ไอ้หอยดำๆฉันพัดทิ้งน้ำไปเลยเที่ยว หอยโลงหอยโหลขายกิโลละบาทเดียวหอยบิดหอย
อ้าว
ไม่โยนยังไม่โยนยังไม่โยน
ยัง
เอวหน่อยเอวหน่อย เอาลิ้นมาทำไมอ่ะ สู้ๆทาราทาราสู้ๆ เฮ้ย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 
นี่ เมื่อไหร่จะโยน เขาให้โยนกันไม่ใช่มามันอยู่คนเดียวอีบ้า
ใจก็อยากโยนไวๆแต่ก็กลัวน้อยหน้าสองคนนั้น
น้อยหน้าแล้วยืนแล้วนึกท่ามา7-8 ท่าแล้วเนี่ย
โอเค
แพ้เลยนะแพ้เลย
ให้เขาหมด step ก่อนใจเย็นๆนิดนึง
ไปมันหมดสักทีแล้วหนูรอนานแล้วอะ
ไป
ได้ละจะหมดละ
เต้นไปเออ
เฮ้ยเริ่มเบาแล้ว เฮ้ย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 หลบหลบหลบเฮ้ยหลบหลบ
โยน
เฮ้ย
ไปจัดเต็ม โอ้โหปลาโลมา มาทางนี้สิลูก
ตีกาหน่อยตีกาหน่อย
ช้อนใจเย็นๆช้อน
เบรกแดนเบรกแดน เบรกแดนเบรกแดน
เดี๋ยวลูก หนูหยุดทำไมพ่อกำลังจะเป่าอยู่แล้ว อ้าวดูนี่ทำเป็นงูเห่าไว้เลยฟ่อฟ่อฟ่อเนี่ยมีอะไรลูก
มันจะสมน้ำหน้ามัน
สมน้ำหน้ามันเรื่องอะไร
เป็นไง นิ่งเลย ฮะ ไม่ไหวดิ ฮะ หอบหอบก็สิ แพ้ก็สิ
นี่อย่าว่ามันหอบเลยนี่ทั้งหอบทั้งหิ้วเลยเนี่ย ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
หนู
ไปอ้วกก่อนเลย เอาขึ้นมานั่งดีๆนั่งดี
นี่เหนื่อยเหนื่อยจริงใช่ไหมเนี่ย
ๆนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งให้เรียบร้อย
ปีนี้ไปเยอะแล้ว
คุณนึกแล้วว่าเริ่มแก่จริงๆแล้ว
โอ้
ปีนี้เท่าไหร่แล้วอัปเดตสิ
ให้มาถาม
ฮะ43
53
จะ60อุ้ยตายอีก3 ปีจะอีกแล้วเนี่ย
แสยิก
นั่งลงนั่งลง
7 ปี
นี่
หนุ่มๆเอายังไงบอกมาเดี๋ยวจัดให้
โอ้ย
จะขยับให้ทำไมขาเขาอ่อนอย่างนั้นล่ะคะ
จะขยับไปไหนล่ะ
เน่เน่เน่
เอายังไงแจ๊
ลุงแหวง เน่สรุปว่า เจ๊เรียม
เจ๊แรม
กับเจ๊แรมเนี่ยสองคนจะยอมรับหรือยังว่าสังขารของคุณน่ะสู้น้องสองคนน้องแอปเปิลกับน้องเชอรี่ไม่ได้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ยอมไม่ยอมมาโถนี่เอางี้ไหมแรมฮะไม่มีใครโค้งเราเหมาเราเอาเองไหม
ได้เลยสู้มัน
ใครสู้
โอเคงั้นรอบนี้เหมาเองเลยไป
เหมาเต้นคนเดียว
ใช่
เอางั้นนะ
หนูเหมาเต้นคนเดียว
โอเคค่อยคนอื่นจะยุ่งด้วย
ไปไป
รอบนี้หนูเหมานะ
เราจะเต้นคนเดียว
ไหวเหรอ นี่ตาเตอลอยหมดแล้วเราอะ
สู้อยู่แล้ว พ่อ
จังหวะ
เรียกสอหอมาคุมงานด้วย
โอ้ยไม่ต้องถึงสอหอหรอกตั้งเงียมคนเดียวก็อยู่แล้ว
พอหนูเต้นแล้วเดี๋ยวจะมีเรื่องง่าย
เต้นคนเดียวเหมาคนเดียว
ได้เลยค่ะ
ดนตรี
โนเต้
วอร์มมาลูกวอร์ม
พ่อขา
อะไรล่ะลูก
ทำไมหมดรอบเร็วจังล่ะคะนี่หนูเพิ่งก้าวขาไปได้ก้าวเดียวเองนะคะ
นี่หนูจะเป็นแชมป์พวงมาลัยปีนี้ไหมล่ะ
อยากเป็นดิ
นั่งลงก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆหายใจให้เต็มปอดอ้าวมาพอดีเลย <laughs>
เอาใครอะ
อ่ะ
ทุกคนหลบไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ ทุกคนหลบไป เศรษฐีมาแล้ว เศรษฐี3 โล 10
คุณครับ ที่ไหนล่ะ
อะไรอะ
เศรษฐีมาธรรมดาไม่ได้มาขายเงาะ
แม่จัดงาน
สวัสดีครับท่านเศรษฐี
หวัดดีไอ้แสวง
แสวงครับ
เฮ้ย แสวงก็แถวงเหมือนกัน
ครับผม
แม่วันนี้จัดงานได้ยิ่งใหญ่ขออภัยมาช้านิดนึงนะ
ทำไมไปไหนมาล่ะครับ
กว่าจะแต่งเนื้อแต่งตัวให้กับลูกสาวลูกชายได้ออกมางานแบบนี้มันต้องดูดีหน่อย
ไห นลูกสาวลูกชาย
นี่ลูกสาวเอาแกจำลูกสาวฉันไม่ได้เหรอ
อุ้ยตายแล้วที่หายไปจากหมู่บ้านของเราที่เขาบอกว่าโจรป่าลากไปข่มขืนนะครับ
ป๊าป๊า
ไม่ใช่
ไป
พูดอะไรอ่ะ
นะ
เมืองนอก
นั่นไปอยู่เมืองนอกมา
อ๋อไปเรียนเมืองนอก
ไปเรียน
เขาชื่ออะไรไม่ทราบ
ปูจ๋า
ปู่จ๋านี่น้องหรือพี่ครับ
นี่คนนี้คนน้อง
คนน้อง
คนพี่อยู่นี่
โอ๊ยทำไมตัวมันเหมือนคนแคะเหมือนกันนะครับ
แม่เขาเตี้ยก็จำไม่ได้แต่สมัยก่อนแม่เขาเป็นคอสตูมซ้ำเสื้อผ้า
อ๋อ อ๋อคุณนายไก่แคะ
เออ
ที่มีโปรดิวเซอร์ชื่อจิ๊บที่ไปแคะเหมือนกันไม่ต้องเยอะ
เอาแค่ไก่จ๋าพอแล้วเอานิดเดียวพอ คนชอบอารมณ์ดี
อยู่ดีก็เป็นเจ้าของวง
เออ
แล้วจะไล่ใครออกก็ได้
ใช่
ไล่ออกจะไปอยู่ไหนอะ
ตามใจสิ
ตามใจหนูหนูอยู่ที่นี่
อยู่ไม่ได้ไป
น้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลใส่แล้วไงเมื่อกี้
ยังไม่หวานมันยังไม่หวาน อย่าเลย